สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาแนะนำครับ รถไถฟอร์ด สภาพพร้อมใช้งานครับผม ยางกระไมครับ ระบบไฟระบบหลังคงหลังคายางบางโคนไม้เบิดครับผม ทอนท้ายครับ ไม้เบิดครับผม สีก็สร้างได้ครับ สีก็สร้างได้ คันนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่ พร้อมส่งครับผม สภาพก็ ถือว่าบ่น้อยหนาแล้วครับ ถ้าซื้อไปก็ บ่อายคนหรอกครับรุ่นนี้ สภาพนี้ก็ถือว่า ใส่ได้เลยครับผมนี่ ยางกับไม้ครับ ยางใหม่บางโคนใหม่ ใหม่เบิดทุกชิ้นครับผม อ่ะถ้า เอฟ ซี สนใจก็อย่าลืมนะครับเด้อ ติดต่อได้ครับผมหรือว่าคอมเมนต์มาในสองบ่าวเมืองศรี วี สองครับผม อาจารย์เพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยครับ เพราะว่าสิเป็นระบบ กระบอกซักทางพวงมาลอกพวงมาลัยครับ อ่าเป็นไดเป็นปั๊มพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยครับผมนี่ เป็นกระบอกใบบงใบมีดนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยครับผม เปลี่ยนใหม่เบิดเลย สภาพ พร้อมใช้งานครับ โอ้แต่ละคันสุดยอดครับ มีแต่คันงามๆ เป็นไงครับพี่น้อง พอใจบ่ เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ หรือว่าไปได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ